Nation ที วี ร่วมกับ ภูมิใจเสนอ Super Trader Thailand ซีซั่น สอง รอบ semi-final ถ่ายทอดสดเต็มรูปแบบจาก Nation Studio The Coast บางนา ใครคือสุดยอดนักลงทุนตัวจริง เราไปติดตามบรรยากาศการแข่งขันกันเลยดีกว่าครับ การแข่งขันการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่คัดเลือกผู้เข้าแข่งขันอย่างเข้มข้นนานถึง ห้า เดือนเต็ม จนได้เหล่า Super Trader ทั้ง สิบห้า คนมาลงสนามแข่งขันในการลงทุนแบบสดๆ ที่ต้องต่อสู้กันด้วยกลยุทธ์ด้วยอารมณ์ ภายใต้ความกดดันในทุกทิศทาง เพื่อคัดสรรสุดยอด Super Trader สาม คน เพื่อเข้าไปชิงเงินล้านในรอบ final
คนที่ได้ไปต่อคนแรกนะครับผม
คนแรกค่ะ
เอส พี ที ศูนย์สอง คุณวลินมาศครับผม หมายเลขต่อไปนะครับ เอส พี ที ศูนย์แปด ครับ คุณชลินีครับ คนที่ได้ไปต่อนะครับ เอส พี ที หนึ่งศูนย์ ครับ คุณอนุภพครับไฟเรอร์ครับผม และ เอส พี ที หนึ่งสี่ วเลศกลับบ้านได้เลยครับผม
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้เข้าแข่งขันทั้ง สาม คนและโค้ชอีก สาม คนนะคะ ผู้เข้าแข่งขัน สาม คนที่ว่านี้นะคะ คุณก้องคะกำลังจะเข้ามาชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ ครับผมต้องบอกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เข้มข้นมากนะครับ
ค่ะ
ผู้แข่งขันกว่าพันคนนะครับ และวันนี้เราได้สามคนจากนักลงทุนกว่าพันคนแล้วนะครับตอนนี้อยู่กับทีมโค้ชด้วยมาจากต่างคนต่างทีมด้วยนะครับ
ค่ะ ต่างคนต่างทีมนะคะ
ใช่แล้วครับ ทั้งสามทีมเลยนะครับ เริ่มจากซ้ายมือผมก่อนเลยครับโค้ชเจนนั่นเองและไฟวินเนอร์ลูกทีมเขานะครับ
ค่ะ
เอส พี ที หนึ่งศูนย์
เป็นทีมแชมป์เก่าปีที่แล้วด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ ใช่แล้วครับ ต้องมาคุยกับทางนักลงทุนก่อนเลย ว่าเขาตื่นเต้นไหมณวันนั้น เป็นยังไงบ้างวันนั้นประกาศผล
ค่ะ
เกือบๆจะได้ลุ้นตกรอบอยู่แล้ว
ก็ ครับก็ตื่นเต้นครับแต่ก็เพราะว่าทางโค้ชก้องประกาศเหลืออยู่สองคนก็เสี่ยวเหมือนกันครับแต่ก็ก็คิดว่าทำดีที่สุดแล้วครับ
ครับ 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 วินาทีนั้นเรามั่นใจไหมว่า performance เราสามารถผ่านมาถึงวันนี้ได้
ก็ห้าสิบห้าสิบดีกว่าครับ
ห้าสิบห้าสิบเลย
ห้าสิบห้าสิบด้วยลุ้นๆนะ
เสียวๆเลยนะ แต่ผมว่าคนที่รู้กับคุณนะครับ นั่งอยู่ข้างนี่เองโค้ชเจน ตอนนั้นรู้สึกไงฮะ
ถือว่าลุ้นมากเพราะว่าเป็นคนทั้งสองคนที่ไม่อยากให้ใครตกตกรอบเลยอ่ะอืม
อืมครับ
ทำให้รู้สึกว่าเรากดดันเป็นพิเศษมากกว่าทุกๆครั้ง
แล้วดันมาอยู่สองคนสุดท้ายอีก
ใช่
อือหือ
ทำให้รู้สึกว่ากดกดดันมากเพราะมันก็คือลูกทีมเราทั้งคู่อยู่แล้วอ่ะใครจะเข้าหรือไม่เข้าก็ตามเราก็ทั้งเสียใจแล้วก็ยินดีในแบบ
ครับ
moment เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็กดดันทั้งทั้งโค้ชทั้งลูกทีมนะ
กดดัน
เครียดเอาละไม่หนึ่งทีมพี่ซันดีกว่าเดเททันเตอร์นะครับ
มาอีกหนึ่งทีมนะคะ
และคุณวลินมาศนั่นเองนะครับ ถามวลินคุณวลินมาศก่อนเลย ความรู้สึกในวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ครับ
ตอนที่ประกาศผลก็ลุ้นว่าเอ่ออยากได้ยินชื่อเราเร็วๆหน่อยไม่อยากเป็นคนสุดท้ายที่ลุ้นเหมือนวันก่อน
อ่า แล้วก็ได้ยินเป็นชื่อแรกเลย
ค่ะ
จังหวะนั้นเป็นไงบ้างครับ
ก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าวันนั้นเนี่ยทำได้ตามแผนทำตามได้ตามการบ้านที่วางไว้กับโค้ชนะคะค่ะ
ครับ ซึ่งถ้าดูจาก performance ของคุณวรินทร์มาศเองเนี่ย ก็ทำตามแผนมาตลอดนะครับแล้วก็ทำได้ดีอยู่ในโซนผู้นำมาตลอดนะครับผมพลิกเกมได้ดีนะครับ
ค่ะ
ก็มีโอกาสลุ้นแชมป์ เรามั่นใจไหมครับว่าเราจะคว้าแชมป์รายการนี้ได้
ก็เหลืออีกวันเดียวนะคะ แต่ว่า เอ่อ เอ็น เอ วี ในรอบถัดไปเนี่ยมันต้อง reset กันใหม่
ครับ
มันก็เหมือนเริ่มต้นกันใหม่หมดเลย ก็คิดว่าทุกคนที่ผ่านเข้ามาในรอบสามคนสุดท้ายได้เนี่ยสุดยอดกันทั้งนั้นนะคะ ก็มีโอกาสเท่าๆกันค่ะ
ครับผมมาที่โค้ชซันกันบ้างนะครับ พี่ซันครับ ลูกทีมเราได้เข้าชิงแล้วในปีนี้ มั่นใจแค่ไหนครับพี่
เอ่อ <coughs> จากการแข่งขันเมื่อวันศุกร์นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าวันนี้สนุก เพราะว่าต้องต้องเล่าก่อนนิดนึง เพราะว่าตูนเนี่ยเขาเป็นคนที่พลิกเกมเก่ง
ครับ
แล้วตูนเนี่ยเขาอยู่อันดับสุดท้าย ส่วนน้ำชากับด่านเนี่ยเขาเป็นสายแบบที่สามารถทำกำไรได้สม่ำเสมอ เดินได้เรื่อยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็บอกกับทางพี่เดียว่าห้ามประมาทแม้แต่คนเดียว
ครับ
แล้วพอดีตอนเช้าเนี่ยแจ๊ดวอสามนี่วิ่งระเบิดเถิดเทิงเลย
ครับ
ผมยังคิดอยู่ในใจว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าตูนเขาเข้าแจ๊ดวอสามตั้งแต่ต้นทางเนี่ย แล้วไปออกตอนอยู่ข้างบนได้เนี่ย ผมว่าเขามีสิทธิ์กลับวันนั้นเลยนะ แต่พอตอนช่วงบ่ายเนี่ย
ครับ
ทางพี่เดียเนี่ยก็ขอเจอผม
ครับ ขอใช้สิทธิ์นั่นเอง
ผม ผมผม
ครับ
ผมเองก็รู้สึกวิตกกังวลเล็กน้อยว่า เฮ้ย มีอะไรหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วก็พอได้คุยกับทางพี่เดียเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของทางกลยุทธ์
อืม อ่าครับ
ก็สบายใจขึ้นครับ
ค่ะ
จนถึงตอนนี้ผม ผม ผม ผมคิดว่าสามคนเนี่ยเขาเก่งกันทุกคนแหละ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ ผมมองว่ามันเป็นจังหวะของวันนั้นมากกว่าว่าใครจะคว้าโอกาสได้มากกว่ากัน แต่ Day Trade Hunter มาถึงจุดนี้แล้ว ผมก็ต้องส่งให้สุดทางครับ
ค่ะ
ครับ
ค่อนข้างมั่นใจนะว่าจะคว้าแชมป์ให้ได้นะ
อ่าใช่แล้ว ครับผม และนี่ก็คือสองทีม
มาทางด้านของทีมฟีนิกซ์กันบ้างนะคะทางโค้ชไก่กับทางน้องน้ำชานะคะเป็นยังไงคะความรู้สึกได้เข้ารอบมาจนถึงรอบนี้ได้
ครับ
ก็ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าวันนั้นเราเราลุ้นมากว่าเราจะได้เข้ามาตรงนี้หรือเปล่า
ค่ะ
เพราะเราเราตั้งใจจะทำให้คะแนนเราบวกเพิ่ม เพราะเรารู้ว่าพี่ๆเขาสามารถพลิกเกมกันมาได้ตลอด แต่ปรากฏผลวันนั้นเราดันลบ
ค่ะ
มันก็เลยแบบมาลุ้นว่าเราจะเข้าไปตรงนั้นได้ไหมค่ะ
วันสุดท้ายเราอาจจะ action ไม่ได้ดังดังตามแผนไว้
ค่ะ
นะคะ แต่ด้วยการสะสม
อืม
เอ็น เอ วี มาเลยทำให้เราเข้ารอบมาได้
ใช่
นะคะ เรามั่นใจขนาดไหนคะสำหรับวันแข่งวันสุดท้าย ยี่สิบสอง วันพรุ่งนี้ค่ะ จะมีโอกาสคว้าแชมป์ไหมคะ
อย่างที่พี่เดียบอกคือว่าทุกคนมีโอกาสเท่าๆกันหมดเพราะว่าสไตล์แต่ละคนนี่แตกต่างกัน
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าใครจะคว้าโอกาสได้มากกว่าคัดมากกว่ากันสำหรับชาก็จะทำเต็มที่ที่สุดแหละค่ะ
ค่ะ เต็มที่ที่สุดเป็นความหวังของโค้ชฟีนิกซ์นะคะ ก็คือโค้ชไก่นั่นเองนะคะ
ครับ
มั่นใจไหมคะว่าฟีนิกซ์เนี่ยปีที่แล้วคือตายไปใช่ไหม ปีนี้บอกว่าจะฟื้นคืนชีพมาอย่างสง่างาม
ใช่ค่ะ
จะเป็นอย่างนั้นได้ไหมคะ
อ่ามั่นใจค่ะคิดว่าคิดว่าน้ำชาน่าจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ค่ะเพราะว่าเป็นตัวแทนของหมู่บ้านฟินิกซ์ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่จะบอกว่าตอนวันศุกร์นี้ลุ้นมากนะคะเพราะว่าอ่าจริงๆเนี่ยน้ำชาเขาติดลบอยู่แต่เราอะเหมือนปากแข็งคือแบบปากแข็งแล้วก็คือบอกทุกคนว่าเฮ้ยไม่เป็นไรสบายสบายชิวๆอะไรอย่างนี้ค่ะแต่จริงๆนี่กลัวมากกลัวกลัวที่สุดเลยเพราะว่าคือกลัวกลัวเขาแบบตกรอบไปในตอนวันศุกร์แบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ หวังถึงตำแหน่งแชมป์เลยใช่ไหมคะ
อ่าตอนนี้หวังถึงตำแหน่งของแชมป์ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
มองว่าเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เดี๋ยวเราบู๊กันค่ะ
ค่ะก็ทุกคนหวังแชมป์หมดเลยคุณก้อง
ครับ ใช่ วันสุดท้ายแล้วผมว่าทุกคนต้องหวังอยู่แล้วล่ะไม่มีใครถอย
ยังไงกันดีละเนี่ย แต่ว่ามันจะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะคว้าแชมป์ไปนะ
ครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าทุกคนนี่เหยียบรางวัลไว้แล้วลำดับสามนะครับ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น นะครับ เหยียบเอาไว้แล้วกันทุกคน แต่ไม่รู้ว่าใครจะก้าวไปถึง หนึ่งล้านได้
หนึ่งล้าน ค่ะ
ครับผม และสองทีมนี้ต้องบอกว่าเคยเข้าชิงเป็นครั้งแรกนะครับ ทั้งฟีนิกซ์และเดย์เทนเตอร์นะครับ
ค่ะ
ต้องมาถามนี่ดีกว่าแชมป์เก่า
อ่ะ
นะครับ ว่าจะยังคงรักษาแชมป์ได้หรือเปล่า และมีกลยุทธ์ยังไงครับ
ตราบใด
สำหรับโค้ชเจน
ที่ยังไม่ถึงวันแข่งวันพรุ่งนี้นะคะก็ไม่มีความมั่นใจใดๆแต่คือว่ามีสิ่งเดียวที่มีคือความเชื่อใจกับลูกทีมว่าเขาจะต้องเป็นตัวเขาเองมากที่สุดในวันแข่งทำให้ดีอย่าทำอะไรก็คือว่าจะเสียใจว่าไม่ทำอะไรคืออยากทำอะไรให้ทำเต็มที่ในวันแข่งอยากจะซื้ออยากจะขายอะไรทำเลย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดคุณไม่ทำแล้วคุณมานั่งเสียใจว่าเฮ้ยทำไมไม่เข้าตัวนี้ไม่เล่นตัวนี้
เออเออ ใช่ไหม
อย่าคิดแบบนี้เอาให้เต็มที่ลุยให้เต็มที่สุดท้ายชีวิตจริงรอคุณอยู่แล้ว
อืม ถ้าพอร์ตระเบิดไปโค้ชเจนเติมกลับให้
ค่ะ
ใช่
อ่า
หุยจริงๆนะโอ้โหเอาละมาทางผู้แข่งขันกันบ้างว่าผมเคยสัมภาษณ์เขาเขาบอกว่าเขาถนัดตลาดฟิวเจอร์แต่ในวันพรุ่งนี้เนี่ยที่เราจะ final ก่อนเนี่ยมันเป็นสนาม open ซึ่งหมายความว่าไม่มีฟิวเจอร์นะครับคุณจะทำไงดีฮะ
ก็คงคัดหุ้นมาส่วนหนึ่งอะครับ แล้วก็อาจจะดูตัว ดี ดับเบิลยู เซ็ต ห้าสิบ เอาไว้อะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ก็คิดว่าหุ้นเราก็คงคัดแบบว่า จำนวนน้อยๆอะครับ อาจจะห้าตัวสิบตัวครับ
ครับ
คัดเน้นๆ แต่ว่า ดี ดับเบิลยู เซ็ต ห้าสิบ ก็ก็คง ก็คงดูตามแผนการของเราอะครับ ว่าเข้าหน้าเทรดเราหรือเปล่า เราก็เล่นตามหน้าเทรดอะครับ
ครับ ครับ
ส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวอุบไว้ก่อนละกันครับ
ครับไว้ก่อนก็เอาใจช่วยนะครับ ก็ต้องดูว่าลุ้นกันว่าโค้ชเจนจะรักษาแชมป์เก่าไว้ได้หรือเปล่านะครับใช่ครับป้องกันแชมป์นะอ่ะมาที่พี่ซันกันบ้างนะครับ
ได้หรือเปล่านะคะ
Day Trader หมายมั่นปั้นมือมาตั้งแต่ซีซั่นแรกนะครับ
ค่ะ
หวังว่า
จะต้องเป็นแชมป์ให้ได้
แชมป์เนี่ยจะต้องเป็นของเราให้ได้
แล้วก็กระแส Day Trade Hunter ปีนี้ก็แรงพอควร
ใช่ครับผม แรงตั้งแต่ต้นซีซั่นจนถึงปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้
ค่ะ
นะฮะต้องมาถามพี่ซันกันหน่อย
จากซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมผมเองยอมรับว่าผม over confidence คือมั่นใจเกินไป ผมผม ผมมั่นใจในตัวของของลูกทีมคนหนึ่งก็คือเบียร์วนนท์นะครับเพราะว่าที่ผมดูมาผมผมก็ยังเชื่อมั่นว่าเขาเก่งที่สุดแต่ถามว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็ยอมรับความพ่ายแพ้ครับเราเราในระบบทีมเราสู้ไม่ได้จริงๆ
ครับครับ ครับ
นะครับปีนี้เราฟอร์มทีมกลับมาใหม่ ผมก็ยังพยายาม เชื่อมั่นในตัวลูกทีมหลายๆคนที่เป็นตัวเต็ง ไม่ว่าจะเป็นพัดก็ดี หรือว่าทางโกก็ดีปรากฏว่าตกรอบไปกันหมดเลย
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมผมอยากจะปล่อยปล่อยวางเพราะผมมองว่าในจุดที่ <coughs> พี่เดียเดินมาถึงตรงนี้ ผมว่าพี่เดียพิสูจน์ตัวเองได้เจ๋งมากๆเยอะมากแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือต่อให้เป็นแชมป์หรือไม่เป็นแชมป์ตอนนี้ปีนี้ผมไม่ได้ซีเรียส ผมว่าพี่เดียอยู่ในแผนการของพี่เดียแล้วก็ทำให้ดีที่สุดตั้งใจอย่าแกว่งแค่นั้นพอครับส่วนแชมป์หรือไม่แชมป์ ให้ วันนั้นวันพรุ่งนี้เป็นคนตัดสินแล้วกัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
มาทางคุณเดียบ้างนะคะ
เอาละครับ มาทางคุณวริมาศบ้าง
ค่ะ ก็เอ่อ
ในฐานะที่เรา แบกรับความหวังของโค้ชเอาไว้
ค่ะ
นะครับ
อ๋อปีปีนี้ชิวๆแล้วครับชิวๆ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 
อ้าวเปลี่ยนเป็นชิวๆแล้วนะ แสดงว่าได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ส่วนตัวคิดว่าอยากจะเป็นแชมป์ไหม
ก็ส่วนตัวคิดว่า จะทำให้ดีที่สุดนะคะ ก็เข้ามาถึงตรงนี้เนี่ย ทุกอย่างมันก็เกินความคาดหมายอะค่ะ มันก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
เอ่อวันสุดท้ายเนี่ยยังไงเต็มที่แน่นอน แผนการที่เราได้ทำกันบ้านมาอะไรเนี่ย รู้สึกว่าตลาดโอเพ่นมันก็ เหมาะกับเราเพราะว่ามันมีได้หลายทางเลือก
ครับ
แล้วก็มีทั้งตัว
ครับ
ดี ดับเบิลยู ที่เราถนัดด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็มีความมั่นใจนะมาทางฝั่งของโค้ชไก่กันบ้าง
ครับ
โค้ชไก่คะมั่นใจขนาดไหนคะ แล้วก็จะเตรียมกลยุทธ์อะไรให้น้ำชาคะ
ก็ ในสนามโอเพนเนี่ยก็คืออย่างเหมือนเดิมก็คือเราก็จะ ทำแผนทำแผนการเทรดแล้วก็วางแผนให้กับน้ำชาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ ในส่วนของกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยขออุบไว้นิดนึงนะคะ
ค่ะ อ่า ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
ส่วนน้ำชาล่ะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าได้แชมป์จริงจะยังไงคะมั่นใจขนาดไหนว่าจะได้แชมป์ดูคู่ต่อสู้ทั้งสองคนแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราสู้เขาไหวไหมคะ
อืมสู้ไหวค่ะ ยังไงก็ทำเต็มที่เรามีแผนแค่ทำตามแผนแค่นั้นเชื่อว่ายังไงก็สามารถคว้าแชมป์ได้ค่ะ
ถ้าได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทจะไปทำอะไรคะ
ก็มีส่วนหนึ่งไว้ทำบุญ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะไปทำให้โตต่อไปอะค่ะ
ค่ะถ้าได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทคุณเดียจะไปทำอะไรคะ
ก็ไป เข้าพอร์ตค่ะ ก็ลงทุนต่อไปใช่ค่ะ
ลงทุนต่อนะคะ
ลงทุนต่อ
ทางทีมโค้ชเจนล่ะคะ
ทาง ไฟเวอร์ล่ะครับ
แบ่งคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน
แล้วครับ
ถ้าได้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทค่ะ
หารสิบสอง
โอ้โหหาสิบสองเลยใจดีจริง
ก็ตั้งใจจะทำบุญบางส่วนให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็อีกส่วนเอาไว้แต่งงานครับ
อ่าโอ้โหแฟนยิ้มเลยนะรอเลยนะลุ้นเลย
โอ้ เอาไว้แต่งงานด้วยนะเอาไว้แต่งงาน
ถ้าไม่ได้
ค่ะ
ถ้าไม่ได้
ก็เลื่อนออกไปก่อนหรือเปล่าฮะ <laughs> ไม่เลื่อนไม่เลื่อนไม่มีเลื่อนนะเอาละไม่รู้
ค่ะ
พรุ่งนี้จะเป็นวันตัดสินครับคุณหมวยนะครับทั้งสามทีมผมเชื่อว่ามีความสามารถกันทุกคนนะฮะแต่ไม่รู้ว่าในวันพรุ่งนี้จังหวะใครจะดีกว่ากันนะครับก็พวกเราเอาใจช่วยแล้วกันนะครับผม
ค่ะ
ที่แน่ๆคือผมไม่ลืมว่าพรุ่งนี้คุณต้องแต่ง
แน่นอนครับผม
คุณต้องแต่งตัวนะครับรับผิดชอบ
รับผิดชอบคำพูดครับผมผมคงจะได้แต่งคิตตี้ออกรายการเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับผม
ค่ะ คุณก้องนะคะ
ครับ จับมือโค้ชถึงจะจับมือกันนะครับต้องบอกท่านผู้ชมตรงนี้เลยว่าผมเป็นเหยื่อของโค้ชนะครับผม
ขอขอจับมือกับโค้ชด้วยคนได้ไหมคะ
ยังไงเอาใจช่วยผมด้วย นะครับ
ให้คุณก้องแต่งคนเดียว
เอาละครับ เอาละคุณหมวยไม่มีปัญหาครับผมจะแต่งกี่คนก็ได้เพราะวันสุดท้ายแล้วเพื่อ Super Trader อ่านะครับ
แต่ที่แน่ๆนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะต้องมาตามกันต่อค่ะว่าใครนั้นจะได้เป็นสุดยอด Super Trader Thailand ซีซั่นสองนะคะและเขาจะเป็นผู้ครอบครองพอร์ตการลงทุนหนึ่งล้านบาทค่ะและเขาจะต้องมาแข่งขันกับเรานะคะเราอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นมาตามดูกับเราทั้งในช่วงเปิดตลาดภาคเช้าปิดตลาดภาคเที่ยงเปิดตลาดภาคบ่ายและปิดตลาดภาคเย็นทาง Nation ที วี นะคะพรุ่งนี้ค่ะแต่ว่าวันนี้พวกเราทั้งหมดและทีมงานลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ